สุดท้ายแล้วจริงๆนะฮะคุณผู้ชมหมาจะหอนไม่หอนก็ช่วงวันสองวันนี้แต่ว่าเย็นนี้เนี่ยเขาจะมีการปราศรัยใหญ่ด้วยนะ
ก็ คือปกติแล้วเนี่ยนะ ก็จะมีเวทีดีเบตยาวๆยาวมาใช่ไหม
ใช่ครับ เป็นไฮปาร์คอ่ะ
กกต.อนุญาตให้หาเสียงได้ถึงเท่าไหร่นะ 6 โมงเย็นวันพรุ่งนี้
ใช่ครับ
ดังนั้นเวทีปราศัยหาเสียงใหญ่ของแต่ละพรรคการเมืองก็เลยต้องจัดขึ้นในคืนวันศุกร์นี้แหละช่วงเย็น
จัดเต็มไปเลย นะครับ
ซึ่งติดตามทุกแพลตฟอร์มของข่าว Workpoint 23 ไว้นะคะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะรายงานทุกความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นสรุปให้ฟังกันสำหรับการตัดสินใจโค้งสุดท้าย
ใช่ครับ ใช่ครับคือวันนี้เนี่ย ข่าว Workpoint ของเราเนี่ยก็จะตั้งกล้องนะฮะให้ดูกันเลย
ค่ะ
ชื่นชอบพรรคไหนเนี่ยพรรคใหญ่ๆเนี่ยเราจะเจาะ window กันเลยนะเจาะ window เป็น
อ่าฮะ
4-5 มุมกันเลยเนี่ยเจาะไปแล้วก็เป็นแต่ละพรรคแต่ละพรรคไปเลย
พรรคอื่นอย่าน้อยใจอันนี้เราก็ต้องยอมรับว่าฐานเสียงเขาแน่นหนาพรรคใหญ่จริงๆ
ใช่ครับ แต่พรรคเล็กเราก็พาทีมไปด้วยนะ
เรามีรายงานให้ตลอดอยู่แล้วนะคะเราไล่เรียงตามเวลานัดปราศัยกันหน่อยนะคะตั้งแต่พรรคประชาชนจะจัดปราศัยใหญ่นะคะที่ศูนย์เยาวชนไทยญี่ปุ่นดินแดงตั้งแต่เวลา
ครับ ครับ
16 น.เป็นต้นไป นะคะธีมก็คือประชาชนเปลี่ยนประเทศเชิญชวนทุกคนไปฟังพกปากกาไปด้วย
ครับหนึ่งด้าม
นะคะ หนึ่งด้ามเพื่อที่จะไปร่วมขีดเขียนหน้าประวัติศาสตร์ใหม่ของประเทศไทย
ครับ
นะ
ก็อยากให้เมืองไทยเป็นแบบไหนอยู่ที่ปลายปากกาของคุณอันนี้เป็นแบบเหมือนกากบาทอะนะซ้อมไว้ซ้อมไว้
พรรคประชาชนส่วนพรรคภูมิใจไทยค่ะจะจัดปราศัยใหญ่ที่ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์เริ่มตั้งแต่
ครับ
4 โมงครึ่งนะคะนำโดยคุณอนุทินชาญวีรกูลและก็3มือบริหารอาชีพ
ครับ ครับ
ธีมหลักของการปราศัยคือเลือกภูมิใจไทยได้มืออาชีพพลิกโฉมเศรษฐกิจฝ่าวิกฤตโลก
ใครที่เป็น FC อย่างพี่แต้มเนี่ยพี่แต้มสุบจีเนี่ยก็ไปดูกันได้นะครับแล้วก็นี่คุณศรีศักดิ์ก็ไป
ค่ะ ค่ะ
นะฮะเนี่ย
แล้วก็พรรคประชาธิปัตย์เปิดเวทีปราศัยที่ One Bangkok Forum กับทางรอดที่ปลอดภัยของประเทศไทย 5 โมงเย็นเป็นต้นไปคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ มา
นี่คนไทยไม่ต้องทนหายใจอีกแล้วเพราะว่าไทยเนี่ยจะหายจน มากันเลยนะครับ3 ท่านนี้จะเป็นแกนนำในการขึ้นปราศัยใหญ่อันนี้วันแบงคอกโอ้โหใจ
ค่ะ กรก็มา
ที่พูดมา3พรรคเนี่ย ไข่แดงกรุงเทพหมดเลยนะ
ทั้งนั้นเลยพรรคเพื่อไทยค่ะจัดปราศัยที่สนามกีฬาเทพหัสดินติดกับ BTS สนามกีฬาแห่งชาติเริ่มตั้งแต่
ครับ
5 โมงเย็นธีมหลักก็คือยศชนันทำได้ทำให้ไทยยิ่งใหญ่นะคะโอ้โหแล้วจะแยกร่างยังไง4พรรคการเมืองเขากระจายกันไป
ครับ ครับ ครับ
ตามจุดต่างๆของกทมแบบนี้นะคะง่ายมากแต่ละพรรคเขาไลฟ์อยู่แล้วหน้าเพจ Facebook ของเขาแต่ตามได้ง่ายที่สุดที่ไหน
ครับ ครับ มาที่เราเนี่ยแหละ
เพจข่าว Workpoint และ YouTube ข่าว
ครับ
Workpoint ค่ะดูได้จนจบการปราศัยเลย
ครับนี่เมื่อวานนี่ทีมออนไลน์ข่าว Workpoint เขาก็หัวหยิกเลยนะโดยเฉพาะคุณณัฐนันท์เนี่ยหัวหยิกเลยนะ
ทำไมอ่ะ
อยู่หน้าคอม พยายามจะทำโปรแกรมจะเซตทุกอย่างเลยผมต้องเข้าไป
เพื่อที่จะให้คุณผู้ชมได้ดู
ใช่
ได้ครบ
เดี๋ยวให้ดูวันนี้
พร้อมทุกสิ่งอย่าง
เอางี้ดีกว่าเดี๋ยวประมาณสัก4 โมงเย็นบ่าย 3เนี่ยจะเริ่มแล้ว
ค่ะ
มีไฮไลท์สำคัญด้วยนะฮะที่ทีมข่าวของเราเนี่ยเตรียมตัวเอาไว้ให้ได้รับชมกันรักใครเชียร์ใครเปิด
ค่ะ
ครบเลยนะฮะของเราเนี่ยครบเลยพูดง่ายๆนะครับ
แล้วก็วันอาทิตย์ที่ 8 กุมภาพันธ์ใครที่ไม่ได้ลงทะเบียนเอาไว้นะคะไม่ได้ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้า
ครับ ครับ
ก็ไปเจอกันที่หน่วยเลือกตั้งของแต่ละท่านนะคะเข้าคูหา
ครับ
8 โมงเช้าจนถึง 5 โมงเย็น 8 โมงเช้าไปเข้าแถวรอข้างหน้าได้ไหมก่อน 8 โมงได้เลยไปเลยนะคะ8
ครับ ครับ
โมง
ครับ
ไปเข้าแถวรอเพื่อใช้สิทธิ์เลือกตั้งก่อน
ครับ
สสทั้งเขตและบัญชีรายชื่อ
ใช้เวลานะรอบนี้
บัตรสีชมพูเลือกพรรคบัตรสีเขียวเลือกเขต
ครับใช่ครับ ใช่
พอกาเสร็จ2ใบหย่อนใส่กล่องแล้วเดินออกมาเนี่ย
ออกมาก่อน
หน่วยเลือกตั้งเขาจะจัดเต็นท์ต่อเนื่องเลย
อีกเต็นท์หนึ่ง
ประชามติ
ครับ
รับบัตรสีเหลือง
ใช่ครับบัตรสีเหลืองนี่คือการลงประชามติเห็นชอบหรือไม่เห็นชอบในการที่จะแก้ไขร่างรัฐธรรมนูญตัวใหม่
ค่ะ
นะครับ
CG เข้าคูหาเลือกตั้งกอไก่ตก อ่ะ
เอาไก่ตกนะ
เรือตั้งแล้ว
เรือตั้งนะเรือตั้งนะ
ตรวจสอบรายชื่อและสถานที่เลือกตั้งได้ทางแอป
ครับ
Smart Vote ของกกต.
ครับ
คุณโหวตหรือยัง เอ้ยไม่ใช่โหลดหรือยัง
ยังไม่ได้โหลดนะเดี๋ยวก่อนนะ
แอป Smart Vote ไหน
ของกกต.
ลองโหวตซิลองโหวตซิ
ลองโหลดใช่ไหมฮะ
ลองโหลดพูดวนไปวนมา
Smart Vote ใช่ไหมครับเดี๋ยวผมเอา
Smart Vote ของกกต.
เนี่ยแหละครับ
หรือผ่านเว็บไซต์ของกรมการปกครองนะคะ ก็กรอกเลขบัตรประชาชนก็จะขึ้นข้อมูลมาให้ว่าอยู่เขตไหน
Smart Vote
เลขหน่วยเลือกตั้งที่เท่าไหร่สถานที่เลือกตั้งอยู่ตรงไหนลำดับชื่อที่เท่าไหร่นะคะ
ผมเจอแล้วเดี๋ยวผมขออนุญาตเวลาไม่เกินนาที
ไหน เอา
ไม่เกินนาที
โหลดแอปแล้วใช่ไหมคะ
กำลังฮะ
นั่นแหละแล้วก็ไม่แน่ใจอะไรก็ไปดูตรงบอร์ดหน้าคูหาได้อีกรอบหนึ่งหน้าหน่วยเลือกตั้งนี่สแกน
ครับ
QR code เลยก็ได้นะตรวจสอบสิทธิ์เลือกตั้งไหนลองสแกนดูคุณผู้ชมก็ลองสแกนดูได้
นี่ผมสแกนก่อน
สแกน
อ๋ออันนี้สแกนได้เลย
ได้ไหมนะ
นี่เขาจะแจ้งผม อ่ะได้แล้วคุณผู้ชมหน้าตาแอปมันก็จะประมาณนี้แหละผมโหลดมาแล้ว
อ๋อนี่เหมือนกันอันนี้นี่คือสแกนจาก
หน้าตาแอป
QR code เอาไว้ใกล้ๆกล้องจะได้จับได้พร้อมกัน
ครับ เนี่ยมันก็จะประมาณเนี้ย
อันนี้แบบสแกน QR code ที่หน้าจอเมื่อครู่นี้
ใช่ก็ผมมาโหลดแอป ของผมมาโหลดแอปมานะฮะมันก็จะเป็น1
ค่ะ
2 3 4ให้เลือกตั้งสสเลือกตั้งสวการเลือกตั้งท้องถิ่นเนี่ยลองกดเข้าไปนะฮะและอาจจะต้องกรอกบัตรประชาชนเพื่อจะดูว่าสิทธิ์ของเราเนี่ยอยู่ที่ไหน นะครับ
เรียบร้อยขึ้นมาแล้ว
ฮะ
อันนี้กรอกแล้วอันนี้ไม่ต้องซูมนะ ขึ้นแล้วเรียบร้อยวันที่8ชื่ออุมาพร เขตเลือกตั้งที่2หน่วยเลือกตั้งที่จุดๆนี่ศาลเลือกตั้ง อยู่เต็นท์อะไรลำดับที่เท่าไหร่บอกเลยเรียบร้อยเดี๋ยวไปใช้สิทธิ์ ถูกต้อง
ผมบ้าง ผมขอกรอกหน่อย
ตรวจสอบได้เช็คได้นะคะบางคนบอกว่าเข้าไปตรวจสอบแล้วมีปัญหาก็ลองดู
อ้าว
เราก็ไปดูที่บอร์ดหน้าหน่วยเลือกตั้งของเราได้ด้วย
ไม่ได้ อ้าวผมไม่ได้
อ้าวทำไมอ่ะ มันขึ้น
ไม่ครบ 13หลักอะไรอ่ะ <laughs> ผมผิดเอง
อันดับแรกอย่า human error แบบ
หนึ่งหนึ่ง
<laughs> อันนี้กดเลขไม่ครบ เลขบัตรประจำตัวประชาชน
อันนี้ถูกต้อง
ขึ้นไหม
ขึ้นแล้วครับธนพัฒน์ติรางกูลของผมเนี่ย
ธนภัทรไหม อยู่
เมื่อกี้พี่ตาลบอกแล้วใช่ไหมคูหาไหน
เขตไหนอยู่เขตไหน
ของผมเนี่ยอยู่คลอง3เลยตลาดลงช้างเนี่ยเจอกันเลยเดี๋ยวเจอกันที่ตลาดลงช้างเนี่ยผมชอบไปกินข้าวต้มด้วยนะตลาดลงช้างเนี่ยร้านข้าวต้มอร่อยอ่านข่าวเสร็จตอนดึกเนี่ยไปกินซัดมาก็สภาพหน้าตาจะเป็นอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ นี่เราสองคนเรายังไม่ได้ใช้สิทธิ์ทั้งคู่คุณชินจะไปไหนไปตอนเช้าก่อนใช่ไหม
ครับ ครับ ผมรู้สึกว่า
เพราะว่าคุณเข้าเวรตอนค่ำ
ใช่ผมอาจจะมาจัดรายการกับพี่ตาลก่อนตอน 11 โมงถึงบ่ายเรามีจัดรายการเจอกันด้วยนะ
ใช่ ข่าวเที่ยงวันอาทิตย์เราเจอกัน 11 โมง
เราเจอกันนะฮะเราจะมารายงานเกาะติดกันเลย
แล้วคุณชินทำไงคุณชินไปใช้สิทธิ์ก่อนตอนเช้า 8 โมงเหรอ
น่าจะเพิ่งตื่นมานี่ก่อน <laughs> มานี่ก่อนเพื่อที่จะให้เรา refresh ก่อนให้เต็มแบตเต็มถังก่อน
ค่ะ อ่าฮะ
มาจัดรายการกับคุณผู้ชมเสร็จ
จบบ่ายโมง
ไป
แล้วไปใช้สิทธิ์
ใช้สิทธิ์ที่ตลาดลงช้าง
แต่พี่ตาลเข้าเวรที่นี่ 11 โมงจนถึง
ครับ
4 โมงเย็น
ครับ
แล้วค่อยข้ามจากรังสิตไปสาทร
โหช่วงพีคเลยนะ
อย่างน้อย
ใช่
ไปเข้าแถวที่หน้าหน่วยเลือกตั้งให้ทันก่อน 5 โมง
ใช่ผมจะบอกว่า
เขาก็จะให้เราใช้สิทธิ์
พฤติกรรมของ คน เสาร์อาทิตย์เนี่ยนะ
ค่ะ
เขาจะไม่ค่อยตื่น8 โมงกัน <laughs> โดยเฉพาะคนกรุงเทพเอาตัวเราหรือว่าเอาช่วงเวลาที่มีการเลือกตั้งล่วงหน้า1 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเนี่ย
ค่ะ
เช้าเนี่ยนะถ้าใครตื่นก่อนเนี่ยนะได้เปรียบโล่งเลยนะคูหาเลือกตั้งล่วงหน้าตรงฟิวเจอร์
ค่ะ
ปรากฏว่าตอนบ่ายปุ๊บ คนละเรื่องเลยโอ้โหคนละเรื่องเลยฮะ
แน่นเนืองเลยใช่ไหม อ่าฮะ
แน่นขนาด
แล้วก็อย่าลืมนะคะเอกสารประจำตัวที่จะต้องเอาไปแสดงต่อเจ้าหน้าที่ที่หน้าหน่วยเลือกตั้งของเราบัตรประจำตัวประชาชนหมดอายุไปแล้วไม่ทันต่อใช้ได้นะ
ครับ
ใช้ได้นะคะบัตรหมดอายุก็ใช้ได้เหมือนกัน
อืม
บัตรหรือหลักฐานราชการที่มีรูปถ่ายมีเลขบัตรประจำตัวประชาชนอะ ใบขับขี่ไงใช้ได้เหมือนกันหรือ
ครับ อืม
ใครจะถือพาสปอร์ตไปก็แล้วแต่
เผ
ได้เหมือนกันื่
อสองอย่างมันหายมีพาสปอร์ตในมือ
บัตรข้าราชการได้หมดนะคะ
เออ ครับ
หรือหลักฐานผ่านแอปพลิเคชันของภาครัฐเท่านั้นเช่น
ครับ
ไทยดี
อ่า
นะคะหรือว่า DLT QR License
อืม
แอปบัตรคนพิการดิจิทัลหรือว่าทางรัฐได้หมดเลยบางคนไม่อยากพกบัตรประจำตัวประชาชนกลัวหายถือโทรศัพท์ไปเครื่องเดียว
ครับ อืม อ่าเออใช่มีแอปพอมีก็โชว์เขาได้
แล้วมีแอปไทยดีใช่ไหมก็ไปเปิดให้เขาดูได้เหมือนกัน
อ่าโอเคโอเค
นะคะ
เพราะว่ามันจะมีแบบภาพบัตรประชาชนเราอยู่ในนั้น นะครับ
แต่ว่าคุณผู้ชมในที่ส่งคอมเมนต์เข้ามาเขาพูดกันเรื่องของซื้อเสียงอะมีหรอมีใครได้รับเงินแล้วไหมอะ
อืม มีใครไหมฮะ
มีไหมมีจริง
มีใครไหม เออ 500 1,000อะไรอย่างเงี้ยผมเห็นมีแต่
มีจริงๆไหม
คนเข้าไปในคอมเมนต์ตามเพจต่างๆอะที่เขาเพจกันอะคือคอมเมนต์กันแหละแต่ว่า
อ่าฮะ ค่ะ
ไอ้มีจริงไม่มีจริงเนี่ยเราไม่รู้ไงเพราะว่ามันไม่ได้เจอจังๆไม่มีหลักฐานขนาดนั้น
อือหือ ค่ะ
นะครับ
ไม่รู้เหมือนกันแล้วก็อย่างที่บอกนะคะว่ากา3ใบนะ2 ใบแรกคือสีชมพูกับสีเขียวนะคะเลือกสสให้เสร็จสิ้นก่อน
ครับ ครับ ครับ
แล้วค่อยไปต่ออีกเต็นท์หนึ่ง
ครับ
นะคะเพื่อ
ชมพูเนี่ยย้ำอีกทีชมพูคือ
เลือกพรรค
เลือกพรรคเขียวเนี่ยคือเลือกถิ่นของตัวเองอะเขตอะ
เขต จำเลขเข้าไปดีๆด้วยนะคะเพราะว่า
ครับ
ใน อะไรอะบัตรเลือกตั้งอะมันมีตัวเลขใช่ไหม
ครับ
มันไม่มีชื่อผู้สมัครอยู่ในนั้นนะ
ครับก็เนี่ยหลายคนก็ถามกกต.อะว่าทำไมจะต้องทำให้มันอย่างนี้มันก็คือลุงแหวงแกก็บอกว่ามันเป็นไปตามระเบียบอะระเบียบของรัฐธรรมนูญว่ากันไปแบบเนี้ยให้การจัดเลือกตั้งโชะโชะโชะแบบเนี้ยเขาก็ทำตามถ้าไม่ทำตามเขาก็ผิดเขาบอกแบบนี้มา <laughs> ทำไมต้องพยักหน้าอย่างเงี้ย <laughs> เอาไปต่อดีกว่า <laughs> ไปต่อดีกว่าไปต่อดีกว่า
ก็อย่างนั้นแหละก็ลุงแหวงว่าไงก็ว่างั้นแหละค่ะ
ครับ ครับ
ค่ะ แล้วก็รับ บัตรเหลืองไปกาประชามติด้วยนะคะใครที่ใช้สิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้าไปแล้วถ้าคุณไม่ไปใช้สิทธิ์เลือกลงความเห็นเกี่ยวกับประชามติก็ยังจะเสียสิทธิ์ทางการเมืองอยู่ดีนะ
ครับ ครับ ครับนี่แล้วทีมงานเขาบอกว่าเนี่ยก็จะมี ประเด็นที่หลายคนเนี่ยโดยเฉพาะคนที่มีชื่อเสียงนะฮะเขาออกมารณรงค์กันแล้ว
ทุกครั้งก็จะต้องเป็นสีสันไงว่าวันเลือกตั้งใช่ไหมคะดาราคนดังออกมาใช้สิทธิ์หรือยัง
ครับ ครับ ครับ
คนคนหนึ่งที่เป็นสีสันทุกครั้งในการเลือกตั้งก็คือพี่เบิร์ต
ใช่พี่เบิร์ดนี่คือเป็นไอคอนพลเมืองของเราอ่ะ
ใช
คือพี่เบิร์ดเนี่ยจะต้องไปเลือกตั้งนะฮะจะต้องไปใช้สิทธิ์นี่และพี่เบิร์ดเนี่ยล่าสุดก็เคลื่อนไหวแล้วนะฮะคือพี่เบิร์ดตอนนี้เนี่ยอยู่ที่สวิตเซอร์แลนด์นะครับแล้วแกก็บอกว่าเนี่ยได้ใช้สิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้าไปเรียบร้อยแล้วจากสวิตเซอร์แลนด์
่ พี่ว่าใช้สิทธิ์เสมอ ค่ะ อ้าว ก็เลยจะไม่ได้เห็นภาพพี่เบิร์ตเหมือนในการเลือกตั้งทุกครั้งที่ผ่านมาที่คนไปรอพี่เบิร์ตที่หน่วยเลือกตั้งที่ไหนนะ
ใช่ ครับ แถว ย่านอโศกอะแถวนั้นอะใช่ไหมฮะ
ชุมชนหมู่บ้านสุขใจวชิรธรรมสาธิต
อ๋อครับ
ใช่ไหมปกติจะต้องมีสื่อมวลชนไปรอภาพพี่เบิร์ตตรงนั้นพี่เบิร์ตเขาแจ้งล่วงหน้าแล้วว่าไม่ต้องมารอนะ
ครับครับ ใช่ครับ
พี่เบิร์ตใช้สิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้าไปแล้ว
ตอนนี้พี่เบิร์ดเข้าไป Workation Time อยู่ที่สวิตเซอร์แลนด์นะฮะแล้วก็ใช้สิทธิ์เรียบร้อยแล้ว
<laughs> ค่ะ อือหือ
นะครับนี่พี่เบิร์ดบอกแบบนี้ผมอ่านให้หน่อยเพราะว่าแฟนคลับของพี่เบิร์ดก็มีเหมือนกันพี่เบิร์ดบอกว่าวันอาทิตย์ที่
อ๋อ ค่ะ
8 กุมภาพันธ์เนี่ยขอเชิญทุกคนออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งกันนะครับ
อือหือ
นะฮะ ของพี่เบิร์ดครั้งนี้พี่เนี่ยเลือกตั้งนอกราชอาณาจักรตามที่ทางการกำหนดและก็ได้รับทราบว่าทางสถานทูตไทยในสวิตเซอร์แลนด์ก็ได้นำผลถึงประเทศไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
นะฮะ นี่